มารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันศึกฟุตบอล เอฟ เอ Cup รอบ แปด ทีมสุดท้ายครับเลสเตอร์ ดวลกับ
Thank you for attending today's match.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครับคู่นี้จะแข่งจริงประจำ
Will you please welcome Manchester United and your Foxes,
ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ดมีนาคมเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับรับชมกันผ่านทางช่อง
Leicester City.
beIN Sports หนึ่งครับจะถ่ายทอดสดให้เราได้ชมกันนะครับอาทิตย์นี้เวลาเที่ยงคืนครับ ทั้งสองทีมจะดวลกันนะครับเลสเตอร์กับแมนยูสำหรับผลงานในรอบที่ผ่านมาครับฝั่งของเลสเตอร์เนี่ยพวกเขาชนะทางด้านไบรตันมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วน ฝั่งของแมนยูนี่ก็เฉือนเวสต์แฮมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกันครับมาเจอกันในรอบแปดทีมสุดท้ายผลสรุปของคู่นี้จะเป็นอย่างไรครับมารับชมกันผ่านทางช่องของเก่ง พี ซี Gamer กันก่อนนะครับอย่างไรก็เชียร์ทีมใดคอมเมนต์บอกแอดมินไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับผมถูกใจฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับ ปัญหาของทั้งสองทีมตอนนี้ที่ต้องประสบอยู่ก็คือผู้เล่นตัวหลักคนสำคัญนี่เลยครับมีการบาดเจ็บรบกวนไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเลสเตอร์แล้วก็แมนยูนะครับ โดย ฝั่งของเลสเตอร์นี่อย่างเจมส์แมดิสันฮาวิบาร์นเจมส์จัสตินแล้วก็ริคาโดเปเรล่าเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะลงสนามช่วยทีมได้นะครับมาดูรายชื่อของฝั่งเลสเตอร์ครับประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลกำลังมีเวสลีย์โฟฟาน่าจอห์นนี่อีแวนชักลาโซยุนชูครับกลางมียูริเตรบองวิลเฟสเอ็นดีดี วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นลุคโทมัสครับแล้วก็ขวาเป็นทิโมธีกาสตันเย่ส่วนแนวรุกเป็นอาโยเซ่เปเรสกองหน้าเป็นเจมี่วาร์ดี้กับเคริชิอิเคียนาโชครับฝั่งของแมน ยูไนเต็ดครับประตูเป็นดีนเฮ
Thank you for attending Wembley Stadium.
เดอร์สันกองหลังมีวันวิซาก้า
Enjoy the game.
ลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กไกวลุคชอครับกลางมีเฟสคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่สามแนวรุกเป็นแดเนียลเจมส์บรูโน่แฟร์นันเดสปอปบาแล้วก็กองหน้าเป็นเมสันกรีนวูดครับ ฝั่งของแมนยูนี่ก็ต้องลุ้นว่าเอดิสันคาวานี่แล้วก็มาซิยาวเนี่ยจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือไม่แต่ว่าเรามาดูกันผ่านทาง FIFA ยี่สิบเอ็ด ของ Channel เก่ง พี ซี Gamer กันก่อนครับเลสเตอร์ได้เขี่ยเริ่มก่อนครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนแมนยูครับมาในชุด แดงเกงสีขาวครับบุกจากขวาไปซ้าย รอบแปดทีมสุดท้ายครับ ใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมาลุ้นกันก่อนใน channel ของเราครับลุคชอดักได้แล้วเป็นเกมสวนของแมนยูลบมีขอช่องอยู่แต่ยังให้ไม่ได้ครับต้องไปเองครับลุคชอแต่ลุยมาเองแล้วมีป๊อกมารอช่วยอยู่ทางซ้ายป๊อกมา หาบอลไปแล้วก็บังช่องแล้วเปิดอาสกาซันเย่เลยครับโอ้โห เอ้าแล้ว มาเป็นจังหวะนี้แมนยูเต็ดได้ฟาวล์นะครับ เริ่มเกมมาสี่นาทีเศษนี่แมนยูได้ลุ้นในจังหวะฟรีคิกก่อนเลยนะครับ เปิดโดยบรูโน่แหละครับในกรอบมีรออยู่แล้วครับแล้วหยอดเข้ามาได้ขึ้นโขกแล้วเป้าหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โห ว่าเป็นแฮร์รี่แม็กไกวครับมงให้กับแมนยูนำเลสเตอร์เลยครับนี่เลยครับลูกอันตรายของแมนยูเลยครับแล้วเป็นแฮร์รี่แม็กไกวครับ ว่าโฉบมามงถึงก่อนแคสเปอร์ชไมเคิลหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนยู โอ้โหนี่เริ่มมา เอาก่อนเลยนะครับแมนยูแล้วบูโน่หยอดอัดเข้ามาเลยครับแล้วแม็กควายครับเทขึ้นมาโอ้โห <laughs> ดูครับ เอาชนะทางด้านโซยุนชูมาได้ครับแม็กควาย โอ้โหดูว่าจังหวะเข้ามาแล้ว ถึงก่อนด้วยนะครับแฮร์รี่แม็กควายครับ แอสเปอร์ชไมเคิลกลายเป็นว่าเจอฝั่งแนวรับตัวเองไปบล็อกช่องจะออกมาป้องกันไว้แล้วโดน หนึ่งศูนย์ ก่อนเลยครับแมนยูนำเลสเตอร์แล้วครับ อย่างที่เรียนไปช่วงแรกว่าผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยครับ ไม่รู้ว่าค่ำคืนวันอาทิตย์จะสู้กันได้เต็มที่มากน้อยเพียง
Goal for Manchester United,
ไรแต่ว่า
number five,
แมนยูก็ได้พักน้อยกว่าด้วยนะครับเพราะว่ามีเกมยูโรปาลีกกับเอซีมิลานก่อนหน้าจะ
Harry Maguire.
ลงดวลเอฟเอคัพกับเลสเตอร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้พวกเขานำก่อนแล้วครับในฟีฟ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับขึ้นมาโขกให้แมนยูขึ้นนำ ติลมองเลสเตอร์ก็ต้อง ดูเจอดักอีกแล้วครับแล้วบรูโน่ พาบอลมาดีย้อนคืนให้กับเฟรดซ้ายมีขยับ เฟรดยังให้ไม่ได้ครับวนกลับมาที่สกอตแม็กโทเน่โอ้นำแล้วก็น่าจะคลายความกดดันไปได้มากกว่าครับแมนยู ช่องบีสปอร์ตนะครับคืนวันอาทิตย์นี้ครับเวลาเที่ยงคืนครับเพื่อนๆรอติดตามรับชมกันได้เฟรดจะโยกด้านไหนติดเอดีดี อีเฮียนาโชขึ้นมาก่อนที่อาโยเซ่เปเรสแล้วครับเลสเตอร์วันนี้เป็นหน้าคู่ครับวาร์ดี้กับอีเฮียนาโชแล้วจ่ายติดอาโยเซ่แต่ว่ายังได้อยู่เอาทางของอีเฮียนาโชไหลมาทางซ้ายแล้วหยอดเข้ากลางวาร์ดี้ขึ้นโคกโอ้โหติดเฟรดครับลามันอยู่ เอาสวนทำเร็วไม่ได้บูโน่ต้องรอครับข้ามมาทางซ้ายที่ป็อกบาแล้วด้านในมีอยู่ป็อกบาย้อนกลับมาตั้งใหม่ที่ลูกชอครับบรูโน่ให้เร็วที่เมสันเกรนวูดเกรนวูด หนีมาแล้วไหลมาที่บรูโน่ซัดเลยครับโอ้โหเสาแรกครับติดเซฟของแคสเปอร์ชไมเคิล โอ้ให้เราไปต่อครับแล้วดูทำทางครับกรีนวูดเลือกให้มา ซัดแล้วว่าเซฟได้ทันนะครับแคสเปอร์ชไมเคิล ตัวที่สองของแมนยูยังไม่มาครับแล้วเลสเตอร์เกือบจะโดนด้วยนะครับ ต้องระวังครับจังหวะเต็มมุมในแม็กไกวร์รออยู่แล้วไม่มีใครประกบด้วยว่าแดเนียลเจมส์เล่นสั้นแล้วหยอดมาติดแล้วโอ้โหสุดท้ายมา เป็นจังหวะ ฝั่งของแมนยูแล้วครับแม่เจอ ดักล้ำหน้าก่อนนะครับ เตะเปิดมาของเลสเตอร์เลยครับโซยุนชู เกมเดินมาสิบหกนาที แมนยูนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วหนุนมาใหม่ครับกรีนวูดคืนมาที่เฟรดขวาไปแล้วเฟรดดีดมา <laughs> เล่นไม่ได้ครับเจมส์ล้ำหน้าอยู่เอาแล้ว เตะสกัดมาไม่ดีเข้าทางแม็กโทมิเน่เจมส์หยอดเข้ามาใหม่ป๊อกบาขึ้น ไม่โดนป๊อกบาครับ ยังป้องกันไปได้ครับเมื่อสักครู่ครับฝั่งแนวรับของเลสเตอร์โอ้แมนยูนี่บีบ pressing หนักเลยนะครับ ไม่ให้เล่นเกมง่ายวาร์ดี้ต้องมาล้วงบอลเองให้กับเฮียนาโช ลูกโทมัสเล่นกับวาร์ดี้วาร์ดี้มาทางซ้ายอ่ะครับโทมัสเหลือบมองอยู่วาร์ดี้เคลื่อนที่มาช่วยเชื่อมวาร์ดี้ไหลมาที่เอลเซียนแล้วถึงอีเฮนาโชโอ้โหเป็นประตูตีเสมอของเลสเตอร์ได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับดูการประสานงานร่วมกันในช็อตนี้ครับแล้วเลสเตอร์ ตีเสมอแมนยูได้ครับ โอ้โหถือว่ามากันสวยเลยครับช็อตนี้ ความขยันของวาร์ดี้ มาถึงโทมัสให้มาเลยครับโยเซฟเปเรสให้เร็วที่ทางด้านเฮียนาโชครับซัดประตูตีเสมอให้กับเลสเตอร์ได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้ดีได้ไปนี่มีเวลาเลือกนานแล้วไม่มีใครตามประกบด้วยครับ ต้องกลับมาที่โรเจอร์ครับได้เฮบ้างอ่าครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสมกับเป็น <laughs> คู่ ที่จะสู้กันได้อย่างสนุกในรอบแปดทีมอีกคู่หนึ่งเลยนะครับสำหรับเลสเตอร์กับแมนยู อ่าครับนาทีที่ยี่สิบ สองครับ
Goal for Leicester City,
รออยู่ที่หนึ่งหนึ่งกลับมาเริ่มกันใหม่นะครับเกมคู่นี้
number fourteen, Kelechi Iheanacho.
ทางด้านเคเดชิอิเฮียนาโชเลยครับ กลับมาเท่ากันแล้วครับต้องมาสู้กันใหม่บรูโน่ แมนยูก็พอ นำหนึ่งศูนย์นี้ก็ พยายามที่จะเร่งเกมแต่ว่าก็ยังเจาะเลสเตอร์มากกว่านั้นไม่ได้เลย นะครับกรีนวูดให้มาที่แม็กโทมิเน่ กลางมีเพื่อนอยู่ว่าให้กับกรีนวูดจะไปเองนะครับเลือกเจมส์เจมส์มาถึงบรูโน่ครับแต่งจังหวะแรกไม่ดีโอ้โหก็เจอดักแล้วครับแม่โซฟาน่า อ่ะครับเลสเตอร์ย้อนคืนบ้างอิเฮียนาโชหลอกแล้วถึงอาโยเซ่เปเรส อิเฮียนาโช ออกมาทางขวาครับกาซันเย่ไหลมาพื้นที่ว่างแล้วยังทันครับติลมอง ตีกลับมาเข้าซ้าย วนกลับย้อนมาครับเล่นกับเบนดี้เจอสไลด์ดักก็หนีมาได้อาโยเซ่โยกติดลินเดเลิฟก็ยังได้อยู่ครับ อาโยเซ่เบรสเจอกับลูกชอโอ้โหดักได้ดีครับแม่ลูกชอ เริ่มที่จะมากดดันฝั่งของแมนยูบ้างนะครับเลสเตอร์ ลูกชอ เดินกลับมาที่ลินเดเลิฟเลยครับเฟร็ด ขึ้นมาอยู่ในแดนของแมนยูเยอะเลยนะครับฝั่งผู้เล่นของเลสเตอร์เฟร็ดวนหาช่องว่างกับเพื่อน แม็กโทเน่ เล่นกับบรูโน่เลยครับเคาะกันใกล้ๆก่อนฝั่งแมนยูบรูโน่มาเองแล้วให้กับกรีนวูดกรีนวูดไม่ผ่าน อีแวนส์ครับ วาร์ดี้ ถ้าพูดถึง การเจอกับเลสเตอร์ในทุกรายการนะครับสิบสามนัดหลังสุดเนี่ย แมนยูไร้พ่ายเลยครับในการเจอกับเลสเตอร์นะครับถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับแต่ว่าโอกาสนี้มาอ้าววาร์ดี้แต่งเข้าซ้ายแล้วซัดเลยครับโอ้โหว้าวไวพลาดครับแม็กไวเกือบโดนครับ โอ้โห นี่ครับโอ้สไลด์เราไม่โดนบอลด้วยโอ้โหแล้ววาร์ดี้ซัดด้วยซ้ายครับต้องรีบเลยครับว่าวันบิสก้าเข้ามาครับ ดินเทอร์สันยังไวครับ ถ้าเป็นในส่วนของเลสเตอร์ก็คือชนะหกจากเจ็ดนัดหลังสุดในรายการเอฟเอคัพเลยครับ โอ้โหถือว่าสถิตินี่สูสีกันเลยนะครับ อาซันเย่ ไหลมาที่อาโยเซ่เปเรสเอาลบพลิกมาได้ครับยังไม่มีช่องเลือกมาแล้วได้ซัดเลยโอ้โห เอาก็เป็นติลมองครับตอนนี้ยิงให้เลสเตอร์แซงแมนยูไปสองประตูต่อหนึ่งเลยครับ โอ้โหตอนนี้สถานการณ์มันพลิกกลับมาอยู่ฝั่งของเลสเตอร์อีกแล้วครับ คือโดนก่อนนะครับช่วงแรกแล้วพอมา ตีเสมอได้รูปเกมดีขึ้นแล้วโอ้โหดูครับได้ซัดอย่างนี้ครับโอ้โหเลือกได้เลยครับว่า เออจะแปลนี่ครับแปลย้อนมาที่ เสาแรกไม่ห่างตัวมากเลยว่าความแรงของบอลเลยครับ โอ้เอาละครับสองประตูต่อหนึ่งครับเลสเตอร์ นำแมนยูเลยครับ แล้วก็ ห้าถึงเจ็ด นัดหลังสุดใน FA Cup เนี่ยเลสเตอร์เก็บ clean sheet ได้ถึง ห้า เกมนะครับ ตอนนี้พวกเขาแซงแล้วครับในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่ห้าทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับได้ประตูขึ้นนำจากติลมอง ครับแมนยู การครองบอลนี่ทำได้ดีกว่านะแต่ว่าสกอร์นี้เป็นฝ่ายตามเลยครับ กรีนวูด ไปเองครับอันนี้มาสองแล้วกรีนวูดกรีนวูดจี้กรีนวูดไหลมาที่บรูโน่ครับไม่มีช่องยิงคืนที่เฟรดแต่มายาวไปหน่อยครับโอ้โหติดเอดีดีว่าหรือว่าสุดท้ายนี่ดักได้ดีครับเอดีดี เราจะสวนคืนมาครับโอกาสของอีเฮนาโชดวลกับแฮร์รี่แม็กไกวครับเดจี้แม็กไกวอีเฮนาโชให้มาที่โทมัสแต่ว่าแม็กไกวครับแก้ตัวได้ครับโอ้โหเกือบจะถ้าหลุดไปนี่ไม่เหลือใครแล้วนะครับ เจมส์ งัดมาให้กับวานบิซาก้าเจอเอ็นดีดีอีกแล้วครับโอ้โหทำงานเก็บกวาดดีเหลือเกินครับวันนี้เอ็นดีดี วาดี้ โทมัสมาที่ จิมมี่บาร์ดี้อ่ะครับหนีเฟรดมาได้วาดี้ซัดเองครับติดบล็อกรับแถวสองมีอยู่เอ็นดีดีไหลมาก็ติดเฟรดหัวทิ้งคืนมาบ้างอ่ะครับบูโน่บรูโน่เพื่อนเติมไม่ทันเนี่ยครับย้อนกลับมาทดครบสามทีครับครึ่งแรก อยู่ที่บูสินแล้วครับ แล้วก็จบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับเป็นเลสเตอร์ครับ แซงกลับขึ้นมานำแมนยูอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับหลังจากที่โดนออกนำไปก่อนนะครับตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งแรก โอ้โห เป็นเกมที่ถือว่าใครที่มีการจบสกอร์ที่ เฉียบคมกว่านะครับช่วงนี้ต้องต้องวัดที่คมคมแล้วนะครับ คือของเลสเตอร์กับแมนยู ครับเดี๋ยวมาดูเลยครับทั้งสามประตูในครึ่งแรกครับของคู่นี้ แมนยูออกนำไปก่อนตั้งแต่ห้านาทีแรกนะครับได้ประตูจากการโหม่งของแฮร์รี่แม็กไกวครับเดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ มันก็ชิงจังหวะกันกับ โซยุนชูเลยครับ การว่า ได้ประตูเร็วมากๆครับนำไปก่อน แต่พอ นำนี่ก็มีโอกาสจะได้เพิ่มด้วยนะครับแล้วบรูโน่ครับได้ยิงแต่ว่า โอ้ต้องชม super save ของแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ เซฟลูกยิงของบรูโน่ไว้ได้พอแมนยูไม่ได้ประตูที่สองนี้ก็มาโดนตีเสมอจนได้ครับจากทีเด็ดของ เคเลชิอิเฮียนาโชนะครับ ถือว่าประสานงานร่วมกันนี้ต้องต้องชมความยอดเยี่ยมในทีมเวิร์คของเลสเตอร์เลยนะครับ แล้วก็ดูโอกาสอีกครั้งหนึ่งของเจมี่วาร์ดี้ครับเข้าซ้าย วินเทอร์สันต้องออกแรงเซฟเหมือนกันเลยครับ แต่ก็จนแล้วจนรอดครับมาโดนเลสเตอร์แซงจนได้ครับนี่วิ่งสอดมาแล้วก็ หาช่องดีเหลือเกินนะครับยูริเตลมอง มาซัดประตูให้เลสเตอร์ออกนำแมนยูครึ่งแรกอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ การครองบอลนี่แมนยูทำได้ดีกว่าครับแต่ว่าประตูตอนนี้เลสเตอร์นำอยู่ครับเอาละครับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับว่าจะปรับทัพอย่างไรสำหรับทั้งสองทีมครับ ยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวเล่นของทั้งสองทีมนะครับทั้งเลสเตอร์แล้วก็แมนยู ครึ่งแรกมีสามประตูเกิดขึ้นครับครึ่งหลังดูว่าจะมีประตูเพิ่มของฝั่งไหนแล้วครับ ชอให้บรูโน่มาพื้นที่ว่างทางซ้ายครับบรูโน่บรูโน่ไม่ผ่านโฟฟาน่าโอ้โหแล้วเจอหลอกด้วยครับแม่อายุเซเปเลส มาช่วยเกมรับก่อนนะครับ ไหลขึ้นมาที่คาซันเย่เอ็นดีดีนี่ครับวันนี้ <laughs> ยืนตำแหน่งแล้วก็ทำหน้าที่ดักทำลายเกมแดนกลางของแมนยูได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับบรูโน่ออกมาที่เฟร็ดผู้สินให้เล่นต่อไปก็เป็นจังหวะได้เปรียบของแมนยูเฟร็ดเอาหนีมาได้ครับแล้วเฟร็ดหยอดเข้ามามีแม็กโทมิเน่รออยู่ฮู้แล้วป้าโซยุนชูครับ โอ้โหมงสกัดไว้ได้ทันนะครับไม่งั้นแม็กโทมิเน่รออยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเตะมุมของ แมนยูไนเต็ด แล้วคุณอามานี่บุกเข้าใส่เลยนะครับ เจมส์จะมารอเล่นสั้นว่าบรูโน่บรูโน่ให้กับแดเนียลเจมส์เจมส์เปิดเข้ามาครับเป็นเสาไกลเลยครับมี กรีนวูดเกี่ยวได้ยังไม่ออกครับกรีนวูดพลิกมาครับโอ้โหเราเสียครับเราจังหวะนี้ต้องต้องลงยังไงครับแม็กควาย <laughs> ไปคุมทางซ้ายไปก่อน อาโยเซ่ เราเลือกมาที่วาร์ดี้ซัดเลยครับแม่ติดลินเดเลิฟครับอาซันเย่มาแถวสองมีเอ็นดีดี เอ็นดีดีติดลินเดเลิฟครับอัพแมนยู แต่ย้อนคือบ้างบรูโน่บรูโน่ให้มาที่แดเนียลเจมส์แต่คืนที่แม็กโทมิเน่ ต้องเร็วกว่านี้แล้วครับแมนยูเลสเตอร์ลงมาตั้งโซนได้แล้วนะครับ แม็กไว เจมส์ กรีนวูดเคาะหย่อนมาเฟรดเกือบจะเกี่ยวไม่ทันครับแล้วให้มาที่เฟรดเฟรด หนีไม่ผ่านเอ็นดีดีแล้วเจอโฟฟาน่าช่วยครับ รอสวนเดียนาโช แต่ มันย้อนตีลงไปหน่อยครับแล้วยังได้อยู่ วางมาทางซ้ายโทมัส ลูกโทมัสเจอกับวานบิซาก้าเอาชนะไม่ได้ครับติดวานบิซาก้าบรูโน่ เดนิเอลเจมส์ ออกมาขวาครับวานบิซาก้า หยอดมาให้กับแม็กโทเน่มงต่อแดเนียลเจมส์ ยังไปทางขวาไม่ได้ครับต้องหุบเข้าด้านใน เจมส์พาไปเองครับแล้วขวางมาอยู่เจมส์ให้กับเฟรด เฟรดเลือกมาที่แม็กโทเน่อ่ะครับมาถึงกรีนวูดไหมโอ้โหเจอดักก่อน เอดีดี ลุกชอครับหลุดมาช่วยแล้วก็สไลด์ดักไว้ได้ เป็นให้กับแม็กโทเน่ เจมส์มาที่กรีนวูดโอ้ไหลต่อที่บรูโน่ ออกมาซ้ายครับลุกชอ ลุกชอยาวไปครับ บล็อกมายังมาช่วยแล้วเปิดมาให้กับกรีนวูดกรีนวูดพลิกหนีไม่ได้เปิดมาก็ติดบล็อกบา รับสุดท้ายโอ้โหเป็นบล็อกบาทำออกไปครับ โอ้ แฟนๆคิดว่า คู่นี้เจอกันครับทีมไหนมีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ลองทายผลสกอร์กันไว้ได้นะครับ
Substitution for Manchester United
อาก็มีขยับด้านข้างแล้วครับ
coming off the pitch, number seventeen, Fred. Coming onto the pitch,
เฟรดเปลี่ยนกับมาติชครับแล้วก็ฝั่ง
thirty-one,
ของเลสเตอร์ครับเป็นเดนิสปาร์ตกับ
Juan Mata.
อาโยเซเปเรสครับ มี รถขายของมาจากข้างๆที่เรากำลังพากยุทธนะครับถ้ามีเสียงแทรกเข้ามาต้องขออภัยครับผม ติลมอง เดนิสปราร์ต เอ็นดีดี เล่นกับทางด้านติลมอง เดนิสปาร์ตวางก็ติดเลยครับเจอดักแล้วมาติชโอ้โหช้าครับกาซันเย่ ยังได้เลสเตอร์มาวาร์ดี้ไหลมาที่กาซันเย่ หรือที่เอ็นดีดีเอ็นดีดี มีขวารออยู่ครับโอกาสมองแล้วผลักกลับเข้ามาแถวสองเอ็นดีดีเอ็นดีดีไหลมาแล้วแต่มาถึงวาร์ดี้ซัดโอ้โหติดวานบิซาก้าครับแล้วแมนยูเอาส่วนบ้างทางซ้ายบาบาครับขึ้นมาต้องคืนก่อนโอ้มาติช จังหวะนี้ช้าไปแล้วครับโอ้โหแล้วก็เจอ มาดักไว้ก่อนแล้วครับ เอาครับแมนยูต้องส่งมาเซียวลงมาครับแทนเมสันกินวูดครับ ไม่รู้ว่ามันจริงเนี่ยจะพร้อม หรือไม่นะครับสำหรับมาเซียวครับ มาติช บูโน่ ติดให้โอ้ติด ทางด้านเดนิสปาร์ตแล้วกระชากหนีบูโน่มาเองครับทางขวา เดียวแดงยังดีอยู่ ดูจะหาทางเปิดไปเองแล้วก็ไต่เส้นแล้วก็เตะอัดบูโน่ครับได้ทุ่มเลสเตอร์ ฝั่งเลสเตอร์บ้างครับเป็นมาร์คอัลเบรตันครับมาแทน ลุคโทมัสครับนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ด กราทุ่มมากาสัญญาดีต่อเอ็นดีดี เอ็นดีดี หนีมาติดไม่ได้แล้วมาเซียวให้กับบรูโน่ ขวามีครับบรูโน่วางข้ามมาครับแดเนียลเจมส์มีพื้นที่มีเวลาแดเนียลเจมส์ มองเลยครับในกรอบเจมส์เปิดเข้ามาแล้วโอ้โหเบียร์โฟฟาน่าดักได้แล้ว แม็กโทมิเน่เก็บจะตวัดคืนที่มาเซียครับ เอาแล้วเลสเตอร์เกือบจะพลาดเหมือนกันโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ครับแมนยูทำเร็วแล้วครับ อีเฮนาโชเหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับ เวลาสำหรับทั้งสองทีม อาซันเย่เล่นกับเดนิสฟาสเจอลูกชอชนเลยครับแล้วแม็กโทมิเน่ ชิงเร็วให้กับชอ บังไว้ครับ ไม่ฝืนไปคืนที่มาติดแล้วแม็กโทมิเน่ขวามีรอแม็กโทมิเน่ รอวันบิซาก้าครับ แล้วยาวไปครับเกิดจะทำบอลออกไปวันบิซาก้า หาทางเปิดยังไม่ได้ครับติดเฮียนาโช เอาครับแมนยูส่ง ฟานเดเบกครับลงมาแทนสกอตแม็กโทมิเน่โอ้โหเจ้าตัวก็ผิดหวังตัวเองแล้วครับช่วยทีมได้ไม่เต็มเวลา อาจจะใช้กำลังไปเยอะครับทุ่มที่ฟานเดเบกแล้วยังได้อยู่ครับเปิดติดเอาไปตั้นครับได้ทุ่มครับแมนยู เจมส์ รีบทุ่มบูโน่เกี่ยวมาแล้วกระโดดครับได้ขึ้นมาโขก <laughs> ไม้ไกวครับ ก็โดนเบาไปแล้วครับ เป็นสบายของแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับแมนยูหนุนมาใหม่ ฟานเดเบกเอาไปเกี่ยวกับจะเสียบอลยังได้อยู่ครับ ไม้ไกวมาเชื่อมฟานเดเบกดีดมาแล้วมาซียาวให้วานบิซาก้าโอ้โหเจอดักอีกแล้วครับว่า เลสเตอร์ตอนนี้ต้องสมาธิแล้วครับเอาไปตั้น ขึ้นกับซูยุนชู ย้อนกลับมาที่อีแวนส์ จึงหวังทดสามนาทีครับเอดีดี วาร์ดี้ พาไปอยู่คนเดียวครับไหลย้อนมาที่เอ็นดีดี แล้วเปิดข้ามมา หลับหน้าครับว่า เดนิสปราด อย่าลืมนะครับเพื่อนๆของจริงครับ คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับเวลา เที่ยงคืนตรงครับทางช่อง beIN Sport หนึ่งนะครับ ไปติดตามรับชมกันได้ อีกคนนึงครับลงมาครับเซนเกซุนเดอร์ครับแทนเคดิชิอิเฮียนาโชครับก็ ดึงเวลาด้วยนะครับนั่นดอเจอร์ เหลืออีกหนึ่งนาทีครับให้กับแมนยู พอเปิดบอมไปข้างหน้าเลยครับแล้วขึ้นโคก็ไปเข้าทางฝั่งของเลสเตอร์เลยครับ วางมาติดติลมอง อ่ะครับทดครบแล้วด้วย ดูเลสเตอร์จะทำได้หรือไม่อ่ะครับเอาไปตั้นผาไปแล้วก็จบเกมครับเอาเป็นว่า <laughs> ใน FIFA ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเลสเตอร์ที่ทำได้ครับเอาชนะแมนยูไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับของจริงจะเป็นอย่างไร แอดมินไม่ทราบอย่างไรก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันด้วยครับอย่างไรก็รับชมกันเพื่อความบันเทิงไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับผมสวัสดีครับ ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์นี้จะเป็นทีมไหนที่ทำได้นะครับแต่ใน FIFA ยี่สิบเอ็ด ก็ทำ ฝั่งของเลสเตอร์ที่ทำได้ไปก่อนนะครับผม